รัฐมนตรีต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยพบกับอองซานซูจีที่กรุงเนปิดอร์ของเมียนมาก่อนที่จะร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่อินโดนีเซีย เกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลตอบโต้เครื่องบินสอดแนมของสหรัฐ ประเทศไทยแหล่งดึงดูดอันธพาลไบเกอร์ชื่อเฉาโชจากโลกตะวันตก สวัสดีค่ะพบกับทันโลกกับไทย PBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะภารกิจสุดลับของคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเมื่อได้พบกับอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของเมียนมาที่ถูกยึดอำนาจไปก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ2ปีค่ะที่ระดับผู้นำได้พบกับอองซานซูจีค่ะ
Obviously, we're trying to find a way to settle.
และคุณดอนปรมัตถ์วินัยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะบอกว่าได้พบกับอองซานซูจีที่เรือนจำที่กรุงเนปิดอร์ และบอกว่า พูดถึงเรื่องที่ได้คุยกับอองซานซูจีด้วยนะคะ
She's in good health, that's all. Yeah, because most people are concerned about her health.
ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะย้ำเรื่องสุขภาพของอองซานซูจีบอกว่าแข็งแรงดีทั้งกายและใจ กระทรวงการต่างประเทศระบุว่าคุณดอนหารือกับอองซานซูจีส่วนตัวเป็นเวลากว่า1ชั่วโมงเป็นการพูดคุยที่ได้รับความเห็นชอบจากสภาบริหารแห่งรัฐและวันนี้คุณดอนก็ได้เดินทางต่อเพื่อไปเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่ อินโดนีเซียนะคะและก็ได้รายงานเรื่องนี้ให้ที่ประชุมรับทราบด้วย การพบกันในครั้งนี้ก็มีความสำคัญนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงได้พบกับอองซานซูจีก่อนหน้านี้ก็มีทั้งทูตพิเศษของ EU ทูตพิเศษของอาเซียนพยายามที่จะให้ได้พบกับอองซานซูจีแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จค่ะแล้วคุยอะไรกันสารที่ออกมาจากอองซานซูจีก็คือต้องการส่งเสริมให้มีการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การหาทางออกอย่างสันติ ยุติการสู้รบที่นองเลือดภายในเมียนมาค่ะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงการพบกันในครั้งนี้ปฏิกิริยาที่ออกมาจากรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติของเมียนมาหรือว่า NUG ซึ่งมาจากสสพรรค NLD ก็แสดงท่าทีสงสัยนะคะโดยระบุว่าด้วยความใกล้ชิดกันระหว่างกองทัพเมียนมาและรัฐบาลไทยเรามีความสงสัยในเรื่องความเหมาะสมของการพบกันครั้งนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเป็นคำพูดที่ออกมาจากรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของ NUG นะคะซึ่งที่ผ่านมา NUG แสดงท่าทีมาตลอดว่าไม่ต้องการที่จะพูดคุยหรือว่าเกี่ยวข้องกับรัฐบาลทหารเมียนมาค่ะ สำหรับอองซานซูจีปีนี้อายุ 78 ปีแล้วนะคะและตั้งแต่เกิดรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ถูกคุมขังตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ไม่มีใครได้เห็นตัวจริงของอองซานซูจีอีกเลยการพบกันในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ห้องขังแบบห้องขังเดี่ยวนะคะที่เรือนจำที่เมียนมาอองซานซูจีขณะนี้ถูกตั้งข้อหาหลายๆเรื่องค่ะซึ่งก็รวมถึงการละเมิดความลับราชการและทุจริตในการเลือกตั้งและถูกสั่งจำคุกไม่ต่ำกว่า 33 ปีนะคะก็เป็นเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับอองซานซูจีค่ะ และภารกิจนี้ของคุณดอนก็คงจะเหนือความคาดหมายของหลายๆฝ่ายนะคะ กับการได้พบในครั้งนี้โดยคุณดอนเสนอว่าก็ต้องแยกความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งทางอาวุธออกจากกันโดยอาเซียนสามารถที่จะมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อหาทางออกทางการเมืองและนำสันติภาพคืนสู่เมียนมา ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณดอนถูกวิจารณ์อย่างหนักในการจัดประชุมแบบไม่เป็นทางการเมื่อวันที่ 18-19 มิถุนายนในนามเพื่อนเมียนมาที่พัทยาค่ะโดยมีรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาร่วมประชุมและมีตัวแทนระดับสูงของลาวกัมพูชาบรูไนเวียดนามจีนและอินเดียเข้าร่วมโดยที่ไม่มีตัวแทนของอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียและฟิลิปปินส์เข้าร่วมค่ะ สถานการณ์ของเมียนมาก็จะเป็นหนึ่งในหัวข้อการหารือที่สำคัญในที่ประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียนะคะรวมถึงข้อตกลงสันติภาพ ข้อตกลงปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในระดับภูมิภาคด้วยซึ่งก็ต้องติดตามบทบาทของประเทศจีนและอีกเรื่องก็คือท่าทีของสหรัฐและจีนต่อสถานการณ์เกี่ยวกับรัสเซียและยูเครนค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนและประเทศคู่เจรจาครั้งที่ 56 เป็นอีกครั้งที่เก้าอี้นั่งของผู้แทนจากเมียนมาถูกปล่อยทิ้งให้ว่าง แม้ไม่มีผู้แทนจากเมียนมาร่วมประชุม แต่ประเด็นเมียนมาถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเนื้อหาหลัก ในการพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีต่าง ประเทศอาเซียน
Use of force and violence.
รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียแถลงข้อสรุปจากที่ประชุมต่อสถานการณ์เมียนมา ว่าชาติสมาชิกอาเซียนสนับสนุนสิ่งที่ประธานอาเซียนหรืออินโดนีเซียดำเนินการ เน้นความเป็นหนึ่งเดียวกันของอาเซียน และยึดมั่นเดินหน้าตามแนวทางฉันทามติ 5 ข้อ ย้ำว่าความรุนแรงต้องยุติ
ASEAN masih sangat concern dan mengecam dengan masih tingginya tindakan kekerasan.
หลังสิ้นสุดการประชุมนาโต้ที่ลิทัวเนียวันนี้ แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ จะเดินทางมาร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงท่าทีและความคาดหวังของสหรัฐ ที่ต้องการให้อาเซียนมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นต่อรัฐบาลทหารเมียนมา และลดบทบาทผู้แทนรัฐบาลทหารเมียนมาในที่ประชุมระดับรัฐมนตรีของอาเซียน รวมไปถึงท่าทีของอาเซียนต่อจีน โดยเฉพาะในเรื่องทะเลจีนใต้ ในฐานะหนึ่งใน5ชาติที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ จีนแสดงความพร้อมที่จะลงนามในพิธีสารแนบท้าย ส่วนที่สัญญาว่าด้วยเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย ย้ำถึงความสำคัญการเป็นภูมิภาคปลอดอาวุธนิวเคลียร์ของอาเซียน
And with nuclear weapons, we are only one miscalculation away from apocalypse and global catastrophe.
เรื่องของออคัส ไตรภาคีด้านความมั่นคงว่าด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ระหว่างออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรและสหรัฐ ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในเวทีอาเซียน ขณะที่สื่อจับตาหวังอี้ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ และหัวหน้านโยบายต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน ร่วมประชุมแทนฉินกัง รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน โดยฉินกังให้เหตุผลด้านสุขภาพ หลังหายหน้าหายตาไปร่วม2สัปดาห์ และพลาดการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างประเทศหลายนัด ด้านผู้เชี่ยวชาญอาเซียน ประเมินว่าท่าทีการส่งหวังอี้ ซึ่งโดยตำแหน่งสูงกว่าฉินกัง กับประสบการณ์ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศร่วม10ปี มาร่วมประชุมอาเซียน แสดงให้เห็นท่าทีของจีนที่ให้ความสำคัญกับอาเซียน ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย ก็เดินเกมชิงพื้นที่อาเซียน หอบเอาตุ๊กตารัสเซีย ภาพเหมือนก้าวกึมฮอน เป็นของขวัญให้กับเลขาธิการอาเซียน พร้อมจัดประชุมทวิภาคีกับชาติพันธมิตร และร่วมประชุม3ฝ่ายกับอินโดนีเซียและจีน แถลงยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ และแนวทางกฎบัตรสหประชาชาติ พร้อมใช้เวทีอาเซียน เดินเกมประณามสหรัฐและชาติพันธมิตร ว่าไม่ได้ต้องการสร้างความมั่นคงของโลก แต่ต้องการคงความเป็นเจ้าโลก และลัทธิล่าอาณานิคมใหม่เท่านั้น ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบีย เจ้าชายไฟซอลบิน ฟาฮานอัลซาอุด
The signing of the instrument
ร่วมลงนามสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือกับอาเซียน
to the TAC from the Foreign Minister of the Kingdom of Saudi Arabia to the Minister for Foreign Affairs of the Republic of Indonesia.
ตั้งเป้ากระชับ ความสัมพันธ์ กฎหมายระหว่างประเทศ สันติภาพ และเสถียรภาพ ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน
We now kindly invite the ASEAN Secretary General.
วาทะจากข่าววันนี้มาจากคุณดอนปรมัตถ์วินัยค่ะ เธอสุขภาพดีและเป็นการประชุมที่ดีคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศกล่าวนอกรอบการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่อินโดนีเซียถึงเนื้อหาที่ได้พูดคุยกับอองซานซูจีที่กรุงเนปิดอร์ของเมียนมา การประชุมผู้นำนาโต้ก็ไม่ได้ให้คำมั่นเรื่องการเข้าเป็นสมาชิกของยูเครนนะคะอีกด้านหนึ่งก็มีการประชุมสภานาโต้ยูเครนเป็นครั้งแรกในวันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศการประชุมสภานาโต้ยูเครนจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็อยู่ระหว่างการพบปะกับผู้นำกลุ่มนาโต้นะคะในภาพก็คือจับมือคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนและเลขาธิการนาโต้ค่ะ และได้คุยกับนายกรัฐมนตรีริชีซูนักแห่งอังกฤษด้วยนะคะและนั่งติดกับผู้นำตุรกีค่ะเท่ากับเป็นการเข้าไปอยู่ในคลับของโลกตะวันตกนะคะ
Volodymyr, it's great to have you here.
การประชุมสภาแบบนี้ก็เพื่อให้การประสานความร่วมมือระหว่างยูเครนกับ 31 ชาติสมาชิกชัดขึ้น สหรัฐอังกฤษและพันธมิตรนาโตเตรียมที่จะเปิดเผยแผนสนับสนุนด้าน
Welcome to this first meeting of the NATO-Ukraine Council.
ความมั่นคงใหม่ๆให้กับยูเครน เพื่อรับมือกับการโจมตีในอนาคต
This is truly a historic
แต่เรื่องการรับยูเครนเป็นสมาชิกยังไม่มีข้อ
allies and Ukraine sitting side by side.
สรุปค่ะ เลขาธิการนาโต้บอกว่าถึงยังไม่ได้เป็นแต่ก็ถือว่าใกล้ขึ้นมาก
Ukraine is now closer to NATO than ever before. Allies reaffirmed that Ukraine will become a member of the alliance and agreed to remove the requirement for a membership action plan.
อีกด้านผู้นำยูเครนระบุในการแถลงข่าวว่าก็ยังดีที่ไม่ต้องเสนอแผนปฏิบัติการเพื่อเป็นสมาชิก
Сьогодні велике очікування від саміту НАТО. І тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. На цьому шляху.
เบื้องหน้าที่หวานชื่นเบื้องหลังเป็นอีกแบบนะคะเพราะว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ไปทวิตข้อความว่าไร้เหตุผลที่นาโต้ยังไม่ยอมรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกค่ะขณะที่ทางสื่อของรัสเซีย RT เองก็จับตามองในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ระบุว่าทาง ตัวแทนของสหรัฐแสดงท่าทีไม่พอใจเซเลนสกี้อย่างมากที่ไปสื่อสารในรูปแบบนี้ขณะที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีไบเดนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ CNN ว่าเร็วเกินไปที่ยูเครนจะเป็นสมาชิกของนาโต้ค่ะอีกด้านหนึ่งสื่อ Global Times ของจีนก็ได้นำเสนอบทความที่ตอบโต้แถลงการของนาโต้ที่พาดพิงมาถึงประเทศจีนค่ะดูรูปการ์ตูนรูปนี้นะคะก็คือ รูป ลูกโลกค่ะที่สหรัฐกอดเอเชียเอาไว้ โดย Global Times ระบุว่าไม่พอใจในแถลงการร่วมของนาโต้ที่ได้พาดพิงถึงจีนโดยระบุว่าจีนท้าทายผลประโยชน์ของพันธมิตรนาโต้ ความมั่นคงและคุณค่าเรื่องการใช้นโยบายบังคับ Global Times ระบุว่านาโตจะต้องถอนความพยายามที่จะขยายอิทธิพลไปยังเอเชียแปซิฟิก จีนตั้งข้อสังเกตเรื่องที่เชิญ 4 ประเทศในเอเชียแปซิฟิกเข้าร่วมก็คือญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ค่ะ เกาหลีเหนือมีการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งถูกจับตามองอย่างมากนะคะ ว่ามีความล้ำสมัยมากขึ้นของขีปนาวุธที่ได้ทดสอบล่าสุด โดยเกาหลีเหนือระบุว่าเป็นการตอบโต้เครื่องบินสอดแนมของสหรัฐ ติดตามรายงานของคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
ที่กรุงวิลนีอุสของลิทัวเนียซึ่งกำลังจัดประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มนาโต้ยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้เรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติแบบฉุกเฉินร่วมกับลีจงซอปรัฐมนตรีกลาโหมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากกรุงโซลหลังจากเกาหลีเหนือทำการทดสอบขีปนาวุธนอกชายฝั่งตะวันออก ขณะเดียวกันเตรียมหารือนอกรอบกับฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งร่วมประชุมนาโต้ด้วยเพื่อประเมินเกี่ยวกับภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ในพื้นที่โดยรอบ
준비시키며 가슴마다에 만장약된
การทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือกล่าวหาว่าเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐได้บินรุกน่านฟ้าเกาหลีเหนือหลายครั้งโดยเรียกร้องให้ยุติปฏิบัติการ รวมถึงการนำเรือดำน้ำนิวเคลียร์เข้ามาในน่านน้ำเกาหลีและขู่ว่าหากยังเดินหน้าต่อจะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่น่าตกใจ ด้านสหรัฐและเกาหลีใต้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยตอบโต้ว่า
Marking the 500th
เกาหลีเหนือพยายามใช้วาทะ
day of war in Ukraine.
โจมตีเพื่อสร้างความเกลียดชัง
For 500, I would just say that we would urge the DPRK to refrain from escalatory actions.
แมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าสหรัฐยังคงเรียกร้องให้เกาหลีเหนือละเว้นจากการกระทำที่บานปลายและเรียกร้องให้มีส่วนร่วมในการทูตอย่างจริงจังด้วยการเจรจาซึ่งสหรัฐแสดงความจำนงไปแล้วหลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือเป็นความพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการทดสอบอาวุธด้วย